พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมครั้งที่หนึ่ง การหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเราจะใช้ความสัมพันธ์ระหว่างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากและรูปสามเหลี่ยม นะครับเมื่อพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเป็นครึ่งหนึ่งของพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีฐานเดียวกันและความสูงเท่ากัน นะครับตรงนี้นักเรียนอาจจะสับสนหรืองงเล็กน้อยนะครับแต่สำหรับคนที่ตั้งใจอ่านหนังสือนะครับหรือไปศึกษาเนื้อหามาก่อนก็อาจจะพอมีความเข้าใจมาบ้าง นะครับเดี๋ยวเรามาดูจากตัวอย่างที่หนึ่งนะครับหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมพปลเมื่อกำหนด นะครับสี่เหลี่ยมหนึ่งช่องนะครับมีพื้นที่หนึ่งตารางหน่วย นะครับรูปนะครับอันนี้มาจากหนังสือเรียนนะครับเขาก็จะเห็นว่าเรามีรูปสามเหลี่ยมนะครับ วางอยู่ในรูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูปนะครับซึ่งรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแน่นอนนะครับเพราะมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก นะครับมุมวมุมมมุมลมุมปทั้งหมดเป็นมุมฉาก นะครับซึ่งสี่เหลี่ยมแต่ละช่องก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับทีนี้เขาบอกว่าในการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะครับขั้นแรกเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า โดยการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนั้น นะครับเราจะใช้ การคำนวณนะครับเมื่อเทียบว่าเราเอาฐานของรูปสามเหลี่ยมวางที่ด้านนะครับหรือฐานของรูปสี่เหลี่ยม นะครับที่มีฐานเดียวกันนะครับความสูงเท่ากัน นะครับเพราะฉะนั้นรูปสามเหลี่ยมสีออกส้มๆอันนี้นะครับก็จะมีความสูงเท่ากับรูปสี่เหลี่ยม นะครับเพราะฉะนั้นหลักการเบื้องต้นในการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมก็จะใช้ความสัมพันธ์นี้ นะครับ เนื่องจากว่ารูปสามเหลี่ยมที่อยู่ในรูปสี่เหลี่ยมนะครับที่มีฐานและสูงเท่ากันนั้นจะมีพื้นที่เป็นครึ่งหนึ่ง นะครับนักเรียนอาจจะดู ได้ว่าจริงๆแล้ว รูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับมันแบ่งได้ทั้งหมดสี่รูป นะครับเห็นไหมครับมันจะมีรูปสีขาว นะครับฝั่งซ้ายหนึ่งรูปนะครับแล้วก็รูปสีส้มนะครับถ้าแบ่งเส้นพอนั้นเป็นครึ่งหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยม นะครับเพราะฉะนั้นเขาถือว่ารูปสามเหลี่ยมที่มีฐานและสูงเท่ากับรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก นะครับที่สามเหลี่ยมบรรจุอยู่นั้นมันมีพื้นที่เป็นครึ่งหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้น นะครับวิธีทำก็คือ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมรูปนี้คือวปรม นะครับการหาความยาวรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเรียนมาแล้วรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากมีสองแบบมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับรูปนี้นะครับช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ของด้านกว้างก็มีสี่ช่องด้านความสูงหรือความยาวก็มีสี่ช่องเพราะนั้นรูปสี่เหลี่ยมวปรมก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ใช้สูตรการหาพื้นที่คือเอาด้านคูณด้าน นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนความสัมพันธ์ระหว่างรูปสามเหลี่ยมที่บรรจุอยู่ในรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเมื่อมีฐานและความสูงเท่ากัน ดังนั้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมพปลนะครับรูปสามเหลี่ยมสีส้มๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งก็เอาหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองคูณนะครับให้เอาเศษหนึ่งส่วนสองคูณพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมวปรม นะครับตามความสัมพันธ์สีฟ้าที่เขียนไว้ด้านบนก็คือ พื้นที่รูปสามเหลี่ยมที่มีฐานและสูงเท่ากับรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับก็จะมีพื้นที่เป็นครึ่งหนึ่งก็เอาเศษหนึ่งส่วนสองคูณ เพราะฉะนั้น พื้นที่รูปสี่รูปสามเหลี่ยมพปล นะครับก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะครับก็ตามสูตรของพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมวปลมก็คือด้านคูณด้าน ก็ได้เศษหนึ่งส่วนสองคูณด้านคูณด้านแต่ละด้านได้เท่าไหร่นับช่องสี่เหลี่ยมเอานะครับ ด้านแนวที่เป็นฐานก็คือด้านปลก็มีสี่ช่อง นะครับด้านสูงก็คือวปนะครับก็มีอีกสี่ช่องเพราะนั้นตัวเลขที่แทนคำว่าด้านก็จะเป็น สี่กับสี่เพราะนั้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมพปลก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง คูณสี่คูณสี่ นะครับจากนั้นนักเรียนก็มาคำนวณตามหลักการคูณเศษส่วนนะครับเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน ตัวเศษคูณกันได้ทั้งหมดก็สี่คูณสี่คูณหนึ่งก็เป็นสิบหก ก็ได้เศษสิบหกส่วนสองเศษสิบหกเศษสิบหกส่วนสองก็คือให้เอาสิบหกหารด้วยสอง นะครับก็คือครึ่งหนึ่งของสิบหกก็คือแปด คำตอบก็คือพื้นที่รูปสามเหลี่ยมพปลก็คือแปดตารางหน่วย นะครับเราก็มาตอบเลขไทยว่า แปดตารางหน่วยนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมพปล นะครับก็มีค่าเท่ากับแปดตารางหน่วย มาดูตัวอย่างที่สองนะครับ เขาให้หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ็น พี โอ นะครับมีค่าเท่าไหร่ นะครับเราก็เขามีรูปมาให้แล้วนะครับเราก็จะเห็นว่ามีรูปออกสีชมพูชมพูนะครับรูปสามเหลี่ยม เอ็น พี โอ นะครับก็บรรจุนะครับซ้อนอยู่ในรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ เอ็ม เอ็น โอ พี นะครับอันนี้นักเรียนก็พอจะรู้ว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยม มุมฉากที่มีความยาวกับความกว้างนะครับเพราะนั้นรูปนี้ก็คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เอ็ม เอ็น โอ พี ก็คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับเมื่อมีรูปแล้วเราจะคำนวณหาพื้นที่สามเหลี่ยมเราก็ต้องไปอ้างอิงนะครับตอนนี้เราต้องใช้ความรู้ในการอ้างอิงว่ามันเป็นครึ่งหนึ่ง ของพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม ที่สามเหลี่ยมบรรจุอยู่ก็คือมีฐานและสูงเท่ากัน นะครับวิธีทำนะครับพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมหา เอ็ม เอ็น โอ พี ก่อน เอ็ม เอ็น โอ พี นะครับการหาพื้นที่ก็ใช้สูตรกว้างคูณยาว เป็นกว้างคูณยาวเพราะเขาเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับดูได้จากความยาวที่กำหนดก็คือความกว้างเป็นสาม ความยาวเป็นหก นะครับทีนี้รูปสามเหลี่ยม เอ็น พี โอ เนี่ยเขาบรรจุอยู่ในรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้นะครับซึ่งมีฐานและสูงอันเดียวกัน เราก็เลยได้ว่าพื้นที่รูปสามเหลี่ยม เอ็น พี โอ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม เอ็ม เอ็น โอ พี แล้วก็แทนที่กลับมานะครับเพราะนั้นรูปพื้นที่รูปสามเหลี่ยม เอ็น พี โอ ก็เลยเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ กว้างคูณยาวกว้างคูณยาวมาจากพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม เอ็ม เอ็น โอ พี ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า จากนั้นเราก็มาดูในรูปนะครับเวลาเราทำเรื่องเลขาคณิตเราจะต้องดูรูปประกอบ นะครับเราจะใช้จินตนาการไม่ได้เขามีรูปมาให้แล้วนะครับเวลาแทนค่านะครับตำแหน่งของกว้างนะครับก็จะต้องเป็นเลขของด้านกว้างด้านกว้างคือด้าน เอ็น โอ นะครับหรือสูงของสามเหลี่ยมนั่นเอง นะครับแล้วก็ด้านยาวหรือฐานรูปสามเหลี่ยมก็คือ พี โอ ก็คือหกแล้วก็แทนค่าตัวเลขลงไปให้ถูกตำแหน่งตรงนี้ถ้านักเรียนแทนผิดครูก็จะหักคะแนนนะครับ เพราะนั้นก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งสองคูณสามแล้วก็คูณหกนะครับเพราะด้านกว้างคือสามนะครับแล้วก็ด้านยาวคือหก เพราะนั้นก็คำนวณตามหลักการคูณเศษส่วนนะครับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับตัวเศษคูณกันหนึ่งคูณสามคูณหกได้สิบแปดนะครับส่วนที่สองครึ่งหนึ่งของสิบแปดก็คือเก้าตารางเซนติเมตรใส่หน่วยถูกต้องนะครับเพราะโจทย์กำหนดมาให้นะครับอันนี้เป็นหน่วยเซนติเมตรก็มาตอบเลขไทยนะครับเก้าตารางเซนติเมตรอันนี้คือตัวอย่างนะครับในการคำนวณหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเมื่อรูปสามเหลี่ยมนั้นบรรจุอยู่ในรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับเราก็ใช้ความสัมพันธ์ที่ว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมที่บรรจุอยู่ในรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับที่มีฐานและสูงเท่ากันจะมีพื้นที่เป็นครึ่งหนึ่งนะครับของรูปสี่เหลี่ยมรูปนั้นนะครับนะครับครั้งนี้นะครับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมครั้งที่สองนะครับซึ่งตรงนี้เขาจะมีสูตรมาให้แล้วนะครับก็เป็นการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมโดยใช้สูตรสูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะตอนนี้สำหรับป หก นะครับก็มีเพียงสูตรเดียวเท่านั้นถ้านักเรียนจะจำได้จะดีมากนะครับซึ่งจริงๆเขามาจากความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมกับรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับที่เขายกมาเมื่อกี้ซึ่งเขาสรุปได้ว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมจะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนะครับเมื่อสูงคือตามที่เราเรียนมาแล้วนะครับจากจุดยอดมุมลงมาตั้งฉากนะครับมีตัวอย่างง่ายๆให้ดูสามแบบถ้าย้อนกลับไปดูการเรียนครั้งที่หนึ่งก็ได้นะครับเรื่องของความสูงของรูปสามเหลี่ยมอ่ะมาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะครับเมื่อเรารู้สูตรของการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมแล้วว่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงเขาบอกพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมที่กำหนดให้มีค่าเท่าไหร่นะครับโดยส่วนใหญ่เขาจะให้รูปสามเหลี่ยมรูปนั้นมาเขาให้มาแล้วอันนี้ก็ตั้งชื่อเก๋ๆนะครับสวยนะครับรูปสามเหลี่ยมสวยแต่ครับเวลาเราสังเกตรูปสามเหลี่ยมนะครับหลักๆถ้าเราต้องการหาพื้นที่เราต้องหาฐานกับสูงให้เจอนะครับวิธีทำนะครับเราก็ใส่สูตรการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะครับง่ายๆเราจำไม่ยากเลยพื้นที่รูปสามเหลี่ยมสวยเท่ากับนะครับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนะครับพื้นที่รูปสามเหลี่ยมสวยเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนะครับนักเรียนก็ไปดูตามตำแหน่งนะครับเราหาคำฐานเนี่ยมันจะเอาตัวเลขอะไรมาแทนแล้วก็ดูอ๋อรูปนี้สวยด้านไหนคือฐานนะครับก็ด้านสวคือฐานเพราะนั้นฐานก็เลยยาวหกเซนติเมตรคือจากเพราะนั้นจากยอลงมาตั้งฉากกับสวนะครับก็เป็นตัวเลขเขาเขียนมาให้แล้วเท่ากับสามเซนติเมตรเพราะนั้นความสูงของรูปสามเหลี่ยมสวยก็คือสามเซนติเมตรแล้วก็แทนค่าให้ถูกตำแหน่งนะครับฐานคือหกสูงคือสามเพราะนั้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมสวยเท่ากับเศษหนึ่งสองคูณหกคูณสี่การคูณเศษส่วนนะครับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนหนึ่งคูณหกคูณสี่ หก สี่ ยี่สิบสี่นะครับคูณหนึ่งก็ได้ยี่สิบสี่เพราะนั้นตัวเลขตัวนี้จะกลายเป็นเศษยี่สิบสี่ส่วนสองครึ่งหนึ่งของยี่สิบสี่ก็คือสิบสองครับหน่วยเป็นเซนติเมตรกับเซนติเมตรก็เป็นตารางเซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมสวยเท่ากับสิบสองตารางเซนติเมตรนะครับตอบเลขไทยสิบสองตารางเซนติเมตรนั้นก็ไม่ยากเลยนะครับถ้านักเรียนจำสูตรการหาพื้นที่ได้และดูจากภาพนะครับหรืออ่านโจทย์แล้วว่า ฐานของรูปสามเหลี่ยมที่เราจะคำนวณ สูงของรูปสามเหลี่ยมที่เราจะคำนวณนั้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับนักเรียนก็แทนลงไปในสูตร นะครับก็จะได้คำตอบ นะครับเพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะครับมาดูตัวอย่างที่สองพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมที่กำหนดให้มีค่าเท่าไหร่นะครับ ก็รูปนี้ให้โจทย์มานะครับ อันนี้ก็เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ที่กำหนดมาให้แล้วนะครับเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับนักเรียนเห็นว่ามีมุมฉากอยู่หนึ่งมุมอยู่ที่จุดงอ นะครับเราก็เขียนไปเลย นะครับพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนสงนะครับนสงนี่ ก็ใส่ไปตามสูตรก็เศษหนึ่งสองคูณฐานคูณสูงเหมือนเดิม นะครับเราก็ไปดูฐานกับสูงนะข้อนี้รูปยังไม่ยากเราก็จะเห็นว่าฐานมันคือ งอสอนะครับ แล้วสูงก็คือ นงอนะครับเราก็แทนได้ถูกตำแหน่งเพราะนั้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนสงก็คือเศษหนึ่งสองคูณสูง กับคูณฐานกับคูณสูงฐานคือสิบสี่สูงคือแปด ก็ได้เศษหนึ่งสองคูณสิบสี่คูณแปด อันนี้เราจะตัดเลขก่อนก็ได้นะครับหรือไม่ต้องตัดก็เอาสิบสี่คูณแปดไปคูณทดเลขด้านนอกมา ได้หนึ่งร้อยสิบสองส่วนสอง นะครับครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อยสิบสองก็คือได้เท่ากับ ห้าสิบหกเพราะนั้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนสงก็เท่ากับห้าสิบหกตารางเซนติเมตร นะครับก็มาตอบเลขไทยห้าสิบหกตารางเซนติเมตร นะครับการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมโดยใช้สูตรนี้นักเรียนจะต้องใช้เรียนไป ในระดับที่สูงขึ้นอีกหลายเรื่องนะครับเพราะนั้นพยายามจำสูตรแล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องความสูงกับฐานของรูปสามเหลี่ยมให้ได้ นะครับเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเขาอาจจะให้จำนวนด้านเนี่ย อ่าไม่ใช่เขาให้ขนาดของด้านในแต่ละด้านหรือให้ตัวเลขมันมามากกว่าสองตัวนะครับหรือสอง สองด้าน ซึ่งอาจจะทำให้เราสับสนว่าความสูงหรือฐานของรูปสามเหลี่ยมนั้นคืออะไรอันนี้นักเรียนต้องฝึกทำโจทย์บ่อยๆนะครับสำหรับการเรียนรู้ตรงนี้เรื่องของพื้นที่รูปสามเหลี่ยมก็ เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นเรื่องของเรียนที่จะต้องไปฝึกฝนทำแบบฝึกหัดหรือทำงานที่ครูมอบหมายให้เพื่อทบทวนความรู้นะครับเพื่อจะได้นำความรู้ไปใช้เรียนใน เรื่องต่อไปนะครับแล้วก็ในระดับชั้นต่อไป